สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ มาเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ เป็นหนังสือเลขนำโชคนะครับ หนังสือเลขนำโชคเบอร์หนึ่งของช่องนะครับ ก็แอดตัดเขาเอามา ให้ก็เข้า ทุกงวดนะครับ ก็ถ้าซื้อตามที่ตัดให้นะครับ รับรองว่าคนไม่เคยถูกหวยก็ถูกแน่นอนนะครับ ก็ก่อนจะไปดูหนังสือก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ เออสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูหน้าปกกันเลยนะครับ หน้าปกนะครับ ให้เด่นห้ากับหกนะครับ ห้ากับหก ก็งวดที่แล้วมาทั้งสองตัวเลยนะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาทั้งสองตัวเลย แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ มาดู เลข เด่นของเรานะครับ ใครแคปได้แคปนะครับ ยกกำลัง เลขยกกำลังนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดก็ตั้งแต่แอดตามมาก็หลุดสองงวดนะครับ ที่เหลือก็ผ่านหมดทุกงวดนะครับ มาดูกันนะครับงวดนี้ได้แปดกับเก้านะครับ ได้แปดกับเก้า ครับเลขนำโชคนะครับให้สองสี่หกนะครับสองสี่หก มาดูใบสีชมพูนะครับ แม็กติดไปหน่อยนะครับ แอดขอแก้ม แก้แม็กแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ให้แคปไว้แคปไว้ได้เลยนะครับ แคปแล้วก็ไปซูมเอานะครับ แคปไว้นะครับ ที่แอดตัดไว้ให้นั่นแล้วครับที่วงไว้ให้นะครับ ถ้าใครซื้อตามนี้ก็ถูกทุกงวดนะครับ ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับที่แอดวงให้ สำหรับตัวที่คัดแล้วนะครับ คัดแล้ว แอดก็จะทำให้นะครับ บางคนตัวมันเล็ก แอดก็จะเขียนให้นะครับแต่ เมจิกมันไม่ค่อยติดนะครับ เมจิกมันหมดนะครับ ใครสนับสนุนช่องก็ส่งเมจิกมาให้ได้นะครับ เมจิกหมดนะครับ นี่เป็นเก้านะครับ เก้าหนึ่งเพราะหกหนึ่งมีแล้วนะครับ ก็ สามนะครับ นี่ครับ นะครับแอดแยกออกมาให้แล้วนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เหลือเท่านี้นะครับ นี้เป็นเก้านะครับ เก้าหนึ่งนะครับ ซ้ำกันหกหนึ่งนะครับ จะวงให้ตัวไหนมันซ้ำกันนะครับ ตัวนี้ซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันสองอันนะครับ บนล่างนะครับ แอดแยกมาให้แล้วนะครับ ก็ไปกันต่อเลยนะครับ สำหรับใบสีชมพูก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครแคปได้แคปเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ไปกันเลย อันนี้เด่นบนนะครับ สี่ห้า หกสองนะครับ สี่ห้าหกสอง รู้สึกจะไม่ติดตัวเด่น ของวันนี้เลยนะครับ ข้างล่างนะครับ หนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ เด่น มาดูทีเด็ดหกอาจารย์นะครับ นิ้วเขาย้อยนะครับ จับตาดูดีๆครับ งวดนี้เข้าแน่นอน เด่นบนสอง หกกับสองนะครับ เด่นล่างหนึ่งกับห้านะครับ นิ้วเขาย้อยเข้าแน่นอนครับงวดนี้ แอดมั่นใจครับ เพราะว่าชนกับเลขเด่นแอด อันนี้ครับ ห้าตัวมาหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์เก้านะครับ งวดที่แล้วนะครับ เราเข้าไปที่สี่กับหกนะครับ ออกสี่หก อันนี้ไม่เข้านะครับอันนี้เลขวิ่งหลุดนะครับนิวเขาย้อยวันนี้ มาดูกันนะ เด่นบนหกกับสองนะครับล่างหนึ่งกับห้านะครับมีให้เห็นแน่นอนครับ เอามาหน้านี้นะครับ ใครแคปไว้จะแคปไว้ได้เลยนะครับ แอดก็ไม่ได้ตามนะครับอันนี้ ก็ผ่านไปเลยนะครับ มาที่เด็ดของเรานะครับ มังกรทองนะครับ มังกรทอง หนึ่งสามห้าเก้าแปดนะครับ ชนอนันชนอนัญญานะครับ เหลือหนึ่งกับห้านะครับ ทำให้น้อยตัวลงนะครับ เอาไปเทียบกับอนัญญานะครับ งวดที่แล้วนะครับ เก้า เก้าเจ็ดแปดสองสี่นะครับ ถ้าตัดกันอนัญญาก็จะเหลือ เก้า สองสี่นะครับ เก้าสองสี่ มันก็จะเหลือเลขแค่สามหางนะครับที่เป็นตัวเด่น บางทีก็เข้าอาจารย์พจน์นะครับถ้าจะไปตัดก็ตัดสองอาจารย์ก็ได้ครับ ถ้าตัดของอาจารย์พจน์ก็ เอาไว้เป็นตัวกันเพราะว่า เข้าไม่บ่อย แต่ของอนัญญาเข้าบ่อยกว่านะครับล่างนะครับ นี่ตัดกับนี้นะครับจะเหลือน้อยหางนะครับ เอาวันนี้หนึ่งสามห้าเก้าแปดนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งกับห้านะครับ อาหมัดบันดอนนะครับสองกับหกนะครับงวดนี้มีให้เห็น แน่นอน บนล่างครับ แม่นจริงนะครับ บนนะครับ ศูนย์สองห้า ล่างนะครับหนึ่งสามห้านะครับ ดึงเด่นมาสองกับห้านะครับหนึ่งกับสามนะครับ ให้ระวังหนึ่งกับสองนะครับ สำหรับอาจารย์เพนสีนะครับ แชมป์ปากหลักหน่วยเหนือนะครับ เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสี่นะครับ ก็ไปหน้าถัดไปเลยนะครับใครจะแคปไว้นะครับ แคปแล้วก็ซูมมานะครับ ไปเลยนะครับ อันนี้แอดก็ไม่ได้ตามนะครับหน้านี้แอดก็ไม่ได้ตาม ก็มาดูราชดำรินะครับ ก็ยังมีหนึ่งกับห้านะครับ ติดหนึ่งกับห้านะครับวันนี้ราชดำริเข้าแน่นอนครับสองตัว หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะครับ เด่นล่างนะครับ เลขนำโชคนะครับ วันที่หนึ่งให้สามกับห้านะครับ สองตัวท้ายศูนย์กับห้านะครับ ก็ไม่มีอะไรครับหน้านี้นะครับ ดูยากครับ มาเลยครับ นี่ครับที่เด็ดของเรานะครับ หนึ่งกับเก้านะครับ ไม่บังเอิญนะครับ เลขมันชนกันพอดีนะครับ เลขมันชนกันพอดี ชุดนี้เข้าแน่นอนครับ ชุดนี้เข้าแน่นอน ชนกับเลขวิ่งนะครับหนึ่งกับเก้านะครับหนึ่งกับเก้านะครับ วันนี้มีเห็นแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี เก่าก็กดถูกใจกดแชร์และกด ส่งให้เพื่อนส่งให้อะไรก็ได้นะครับ เข้ามาดูชั่วโมงจะได้ถึงไวๆนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ หนังสือเบอร์สองของช่องนะครับยี่ปัวนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ขอบคุณครับ